สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะกลับมาเจอผมต๊อบซ่านะครับ วันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตกันหน่อยอ่ะแฟนแมนยูนะฮะเรื่องโรนัลโดยังไม่จบไม่สิ้นนะฮะล่าสุดเนี่ยเอเจนต์อย่างจอร์จเมนเดสเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนไปไปคุยกับทางด้านของนาโปลีเพื่อที่หาทางออกในการที่ให้โรนัลโดเนี่ยย้ายทีมเพราะนาโปลีเนี่ยได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกสองคือนาโปลีต้องการที่จะลุ้นแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีก็ทำให้อยากจะได้โรนัลโดแต่ก็จะติดปัญหาก็คือเรื่องของ เงินค่าเหนื่อยซึ่งเขาก็ว่ากันว่าโรนัลโดเนี่ยก็เหมือนพร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยนะครับแต่ว่าใจจริงแล้วเนี่ย ทีมที่อยากจะไปเนี่ยก็อาจจะอยากได้ทีมใหญ่หรือว่าอาจจะอยากได้ทีมที่เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมีข่าวถึงขั้นว่าหลายคนเชื่อว่าโรนัลโดเนี่ย จะยอมย้ายไปลิเวอร์พูลด้วยซ้ำเพราะลิเวอร์พูลได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกคือเจ้าตัวเหมือนกับหวังแค่ว่าต้องการที่จะเล่นอยู่ในระดับสูงสุดต่อไปนะครับโอ้เป็นประเด็นที่ตอนนี้ผมว่าไม่จบง่ายๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็โรนัลโดนะครับแล้วก็เลยมีข่าวต่อเนื่องเลยครับว่าแมนยูตอนนี้ก็เหมือนอยากได้มิลินโควิชซาวิชนะฮะนักเตะจากลาซิโอที่ก็เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับเพราะว่าในรายของแฟรงกี้เดยองดูเหมือนจะลำบากพอสมควรกับดีลที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับก็เลยอาจจะเบนเข็มไปที่มิลินโควิชซาวิชก็ค่าตัวอยู่ที่ห้าสิบกว่าล้านยูโรนะฮะก็ถือว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันแต่เดี๋ยวต้องรอดูแล้วครับว่ายังไงเพราะแมนยูตอนนี้ก็เล็งไว้หลายคนเหมือนกันนะครับอ้าวแล้วก็อย่าลืมนะฮะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะฮะก็ที่อยู่ทางเข้านี้อยู่ด้านล่างนี้นะฮะยังไงก็เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับมีวิเคราะห์บอลอะไรให้ได้ติดตามกันเพียบเลยทีเดียวนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ